สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของการวัดความยาวนะคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะเริ่มขึ้นในเรื่องของโจทย์ปัญหาสักนิด ไม่ใช่โจทย์ปัญหาสิ เกี่ยวกับการบวกและการลบของความยาวนะคะความยาวมันสามารถบวกได้ลบได้นะคะ มาดูนะคะว่าเราจะบวกลบความยาวกันได้อย่างไร เนื่องจากที่เราเรียนมาในครั้งนี้นะคะ เราเรียน 2 หน่วยเนาะ ก็คือเมตรกับเซนติเมตร ดังนั้นค่ะ ถ้าเราต้องบวกความยาวที่มี 2 หน่วย ก็คือมีทั้งเมตรทั้งเซนติเมตรในนั้น เราจะสามารถบวกได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขออนุญาตให้นักเรียนแก้โจทย์ก่อนเนาะ คือในใบงานนะคะ พิมพ์ผิดค่ะ ตรงนี้ค่ะ จากเซนติเมตรนะคะ ที่จริงต้องเป็นเมตรนะคะ ตรงนี้จากเซนติเมตรนะคะ ต้องเป็นเมตรนะคะ จากเซนติเมตรต้องเป็นเมตรค่ะ มาดูค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า 38 เมตร 45 เซนติเมตร รวมกับ คำว่ารวมกับนี้ต้องเป็นการบวกใช่ไหมคะรวมกับ 41 เมตร 86 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเราต้องเอา 38 เมตร 45 เซน มาบวกกับ 41 เมตร 86 เซนติเมตรใช่ไหมคะ การบวกที่หน่วยไม่เหมือนกันแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มเขียนก่อนเห็นไหมคะ เมตรกับเซนติเมตร เวลาบวกเราก็จะเอาเมตรบวกเมตร เซนติเมตรบวกกับเซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะ 38 โจทย์แรกก็คือ 38 เมตร 45 เซนติเมตรใช่ไหมคะ อันนี้คือโจทย์ อันแรกที่เขาให้มา อันที่ 2 คือ 41 เมตร 86 เซนติเมตร แล้วเขาให้เราทำไมกันคะ บวกกันนั่นเองนะคะเวลาเราบวกเราก็บวกปกติเลยค่ะ เริ่มบวกที่ท้ายสุดนะคะ คือตรงนี้เนาะ5บวก6นะคะ5บวก6เอา5ไว้ในใจ ชูขึ้นมา6 5แล้ว6 7 8 9 10 11 11ใช่ไหมคะ ก็ใส่1ทด1แบบนี้นะคะ แล้วก็บวกหลักถัดไป4บวก8นะคะ เอาตัวมากไว้ในใจเนาะ จะได้บวกง่ายๆ เอา8ไว้ในใจ ชูขึ้นมา4นะคะ8แล้ว9 10 11 12 ตัวทดอีก1เป็น13นั่นเอง แล้วก็ใส่3ทด1ใน หลักถัดไปก็คือเมตรได้เลยค่ะ การบวกแยกแบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะไม่ต้องมาคิดมากว่าอุ๊ยมันเป็นเซนเลยไปเป็นเมตรจะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่เป็นนะคะ มาบวกต่อเลยเนาะเป็น8บวก1 8บวก1เป็น9บวกตัวทดอีก1เป็น10 10ก็ใส่0ทด1ใช่ไหมคะหลักสุดท้ายค่ะ3บวก4 3บวก4ได้7บวกตัวทดอีก1เป็น8นั่นเองเห็นไหมคะเราก็ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ ดังนั้นค่ะคำตอบของเราก็คือ80เมตรเท่าไหร่เซนติเมตรคะ31เซนติเมตรนั่นเอง มาดูข้อถัดไปค่ะเราจบการบวกไปแล้วนะคะมาดูข้อถัดไปจะเป็นบวกหรือลบนะ ข้อที่2นะคะ57เมตร39เซนติเมตรมีค่าน้อยกว่า73เมตร66เซนติเมตรอยู่เท่าไหร่ มันถามว่ามันน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่แสดงว่ามันต้องเป็นการ ลบนั่นเองนะคะก็เอาอะไร73เมตร66เซนติเมตรตั้ง ลบออกด้วย57เมตร39เซนติเมตร แล้วก็ บวกลบกันตามปกติได้เลยนะคะ6ลบ9ได้ไหมคะ ไม่ได้เมื่อไม่ได้เกิดการกระจายค่ะจาก6เหลือ5อันนี้จาก6ก็เป็น16นั่นเอง นับ9ให้ถึง16เลยค่ะ9แล้ว10 11 12 13 14 15และ16คำตอบคือ7นะคะ5ลบ3เหลือ2ค่ะ ถัดมาค่ะ3ลบ7ได้ไหมคะ ไม่ได้กระจายค่ะจาก7เหลือ6จาก3เป็น13 13ลบ7นะคะถ้าจะลบง่ายๆก็ให้นักเรียนนับจาก7ให้ถึง13ค่ะได้เหมือนกัน7แล้ว8 9 10 11 12 13ก็คือ6นั่นเองค่ะและสุดท้ายค่ะ6ลบ5เหลือ1ค่ะเห็นไหมคะนี่คือคำตอบที่เราได้มา ดังนั้นค่ะ57เมตร39เซนติเมตรน้อยกว่า73เมตร66เซนติเมตรอยู่16เมตร27เซนติเมตรนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่3กันค่ะ ข้อที่3ครูอาจจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ 49 เมตร 52 เซนติเมตร มากกว่า 25 เมตร 78 เซนติเมตร อยู่เท่าไหร่นะคะ49 เมตรเนี่ยมากกว่า 25 เมตร อยู่เท่าไหร่ มันก็ต้องเอามาลบนั่นเองค่ะ โดยเอา 49 ตั้งนะคะ 52 เซนติเมตร ตั้งไว้นี่นะคะ เพราะเป็นตัวมาก ลบออกด้วยตัวที่ทำไมคะ น้อยกว่านั่นเองคุณครูขอให้นักเรียนลบด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบเป็นเลขไทยได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปหน้าถัดไปได้เลยค่ะ หน้าถัดไปนะคะ คราวนี้เป็นโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ โจทย์ปัญหาการบวกเนาะ เขาบอกว่าวันแรกพลอยใสวิ่งได้ระยะทาง 575 เมตร 50 เซนติเมตร วันที่2วิ่งได้ระยะทาง 326 เมตร 75 เซนติเมตร รวม 2 วันพลอยใสวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่เขาก็เอาระยะทางทั้ง 2 วันมาทำอะไรกันคะ มาบวกกัน เนื่องจากว่าระยะทางที่ได้เห็นไหมคะ โอ้ยขอโทษค่ะ ระยะทางที่ได้มันเป็นเมตรกับเซนติเมตร เห็นไหมคะ เราก็ตั้งเหมือนกับหน้าที่แล้วของเรานะคะ ก็คือเป็นเมตรกับเซนติเมตร เริ่มที่ 575 เมตร 50 เซนติเมตร บวกกับ 326 เมตร 75 เซนติเมตรนะคะบวกได้เท่าไหร่ 0 บวก 5 ได้ 5 5 บวก 7 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 12 ก็ใส่ 2 ทด 1 ในตำแหน่งถัดไป เสร็จปุ๊บ 5 บวก 6 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 11 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 ค่ะ 7 บวก 2 ค่ะ ได้ 9 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 สุดท้ายค่ะ 5 บวก 3 ได้ 8 บวกตัวทดอีก 1 เป็น 9 นั่นเองค่ะ รวมแล้ว เดี๋ยวครูขอขีดเส้นใต้นิดนึงนะคะ เพื่อให้รู้ว่ามันคือคำตอบ อ้าว นี่คือโจทย์ รวม 2 วันพลอยใสวิ่งได้ระยะทาง 902 เมตร 25 เซนติเมตรนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการบวกทั้ง 3 ข้อเนาะ ข้อที่ 2 มาดูโจทย์ค่ะ ผ้าสีชมพูยาว 15 เมตร 32 เซนติเมตร ผ้าสีขาวยาว 18 เมตร 78 เซนติเมตร นำมาเย็บต่อกันนะคะ เอาผ้าทั้ง2ชิ้นเนี่ยมาเย็บต่อกัน แล้วสุดท้ายแล้วผ้าจะยาวเท่าไหร่ แสดงว่าต้องเอาความยาวของผ้าทั้งสองนี้มาบวกกันนะคะ ก็ให้นักเรียนตั้งบวกเหมือนข้อ 1 ได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ แพรเดินจากบ้านไปตลาดเป็นระยะทาง 453 เมตร 453 เมตร 80 เซนติเมตร จากนั้นเดินไปโรงเรียนเป็นระยะทาง 520 เมตร 77 เซนติเมตร แพรเดินทางเป็นระยะทางเท่าไหร่นะคะ ก็คือแพรเดินจากบ้านไปตลาดก่อน แล้วค่อยเดินจากตลาดไปโรงเรียนนะคะ แล้วเขาก็เลยถามว่าสรุปแล้วจากบ้านแพรถึงโรงเรียนเนี่ย หรือระยะทางที่แพรใช้เดินเนี่ย แพรเดินเป็นระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่ ก็ต้องเอาระยะทางทั้งสองอันมาบวกกันนั่นเองค่ะ 2 ข้อนี้คุณครูให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ เพื่อฝึก ทักษะในด้านนี้ของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ เปิดไปดูหน้าสุดท้ายของเราค่ะ เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เมื่อมีการบวกแล้วก็ต้องมีการลบนั่นเองคุณครูจะพาทำ1ข้อแล้วอีก2ข้อให้นักเรียนลองทำเองนะคะ เพราะเป็นโจทย์ปัญหาการลบเหมือนกัน ข้อ1 เชือกเส้น1ยาว 19 เมตร 25 เซนติเมตร ตัดไปมัดสิ่งของ 850 เซนติเมตร จะเหลือเชือกยาวเท่าไหร่นะคะ จากเดิมของเราเนี่ยมี 19 เมตร 25 เซนติเมตร ตัดค่ะ ตัดออกไป 850 เซนติเมตร จะเหลือเท่าไหร่มาดูกันค่ะ เราก็ต้องเริ่ม เมตรก่อน กับ เซนติเมตร เริ่มเขียนหน่วยไว้นะคะ 19 เมตร 25 เซนติเมตร ลบ มาดูค่ะ แต่อีกอันนึงมันเป็น 850 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ นักเรียนค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เราต้องแปลงก่อนเนาะ จำได้ไหมคะว่า 100 เซนติเมตร เท่ากับเท่าไหร่เมตรนะ เท่ากับ 1 เมตรนะคะ ดังนั้นในข้อนี้ค่ะ 850 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะเอา 800 มาแปลงเป็นเมตรก่อนค่ะ 800 เซนติเมตรก็ต้องเท่ากับ 8 เมตร เห็นไหมคะ มันก็ได้ 8 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะได้ 8 เมตร 50 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ลบกันได้เลย 5 ลบ 0 ได้ 5 2 ลบ 5 ลบไม่ได้ยืมค่ะ หรือกระจายมา เหลือ 8 ค่ะ อันนี้เป็น 12 ค่ะ 12 ลบ 5 ค่ะ นับจาก 5 ไปถึง 12 เลย 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 ได้ 7 นั่นเองค่ะ ถัดมา 8 ลบ 8 เหลือ 0 และ 1 ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาได้เลยค่ะ ดังนั้นค่ะ หลังจากเราเอาไปใช้เท่าไหร่นะ 850 เซนติเมตร หรือ 8 เมตรแล้วนะคะ 8 เมตร 50 เซนติเมตรเนาะ ก็จะเหลือเชือกยาว 10 เมตร 75 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ลองดูโจทย์ข้อที่ 2 สิ ถนนสาย 1 ยาว 800 เมตร ราดยางไปได้ 638 เมตร 46 เซนติเมตร เหลือถนนที่ยังไม่ได้ราดยางอีกเท่าไหร่ อันนี้นะคะ 800 เมตรไปแล้วเนาะ แค่ไม่มีเซนติเมตรเฉยๆนะคะ ข้อนี้คุณครูลองตั้งให้ดู เมตร เซนติเมตร เราก็ 800 เมตรเลยค่ะ ส่วนเซนติเมตรมีไหมคะ ไม่มีเราก็ใส่ 00 รอ ราดยางไปได้ 638 เมตร เท่าไหร่คะ 46 เซนติเมตรนะคะจะลบค่ะ 0 ลบ 6 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ยืมตัวหน้า ตัวหน้าก็เป็น 0 ดังนั้นได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วก็ยืมตัวถัดไปค่ะ ดังนั้นเราต้องเริ่มยืมที่ 8 ใช่ไหมคะ 8 ก็เหลือ 7 ถูกตัวนี้ยืมมา ตัวนี้ยืมมากลายเป็น 10 ใช่ไหมคะ 10 ถูกตัวถัดไปยืม มันก็ต้องเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวตัวถัดไปยืมไปก็ต้องเหลือ 9 เห็นไหมคะ 0 ตัวหน้าๆนะคะ มันจะต้องเหลือ 9 เพราะว่าถูกตัวสุดท้ายยืมมานะคะ เป็น 10 ลบ 6 10 ลบ 6 เหลือ 4 9 ลบ 4 เหลือ 5 9 ลบ 8 เหลือ 1 9 ลบ 3 เหลือ 6 และ 7 ลบ 6 เหลือ 1 นั่นเองค่ะ คุณครูขอขีดเส้นแป๊บหนึ่งนะคะดังนั้นเหลือถนนที่ยังไม่ได้ลาดยางอีก161เมตร54เซนติเมตรนะคะดังนั้นค่ะอีกข้อหนึ่งเนาะลองให้นักเรียนนะคะลองทำด้วยตัวเองนะคะมา โจทย์ก็คือไม้ท่อนหนึ่งยาว562เซนติเมตรอันนี้เราต้องแปลงก่อนนะคะ เป็นเท่าไหร่เมตรคะ ก็เป็น5เมตร62เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ จัดการในกระบวนการทางคณิตศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ก็ จบเพียงเท่านี้ค่ะนักเรียนที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็ เตรียมตัวส่งนะคะนำมาส่งเนาะ เพื่อรับใบงานหรือเอกสารนะคะ on hand นะคะชุดใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าคุณครูได้รับปุ๊บก็จะ เช็คการส่งนะคะแล้วก็จะส่ง ให้ผู้ปกครองดูนะคะว่าใครได้ส่งเข้ามาแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะในวิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ